3 เหรียญหายาก ราคาหลักล้าน แต่ทั้ง 3 เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญอะไร ปีพศไหนเนี่ยก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันในคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยและสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้ล้วนๆนะครับ เกี่ยวกับ3เหรียญหายากราคาหลักล้านเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาหลักล้านนะครับ3เหรียญนี้เนี่ยเป็น3เหรียญที่หายากและแพงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ชอบถามผมบางคนก็ถามผมว่าพี่เหรียญแบบไหนที่ราคาแพงพี่เหรียญแบบไหนที่ราคาเป็นแสนจริงๆบ้างนะครับทั้ง3เหรียญเนี้ยมูลค่ารวมกันเนี่ยราคาเป็นล้านเลยนะครับก็ แต่ละเหรียญเนี่ยมูลค่าเนี่ยหลักแสนขึ้นไปแน่นอนแต่ทั้ง3เหรียญนี้มีข้อมูลยังไงไปชมเลยครับเข้าสู่เนื้อหาของคลิปเลยเหรียญแรกนะครับที่มีราคาหลายแสนบาทเนี่ยนั่นก็คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 ครับ เพื่อนๆฟังดีๆนะครับเหรียญแรกก็คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญบาทรุ่นแรกนะครับในรัชกาลที่9เลยซึ่งพูดตามตรงว่าเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าหายากกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับในวงการนักสะสมเนี่ยตามหาเหรียญนี้กันแบบ สุดๆนะครับนักสะสมหลายท่านเนี่ยมีทุนทรัพย์นะครับบางท่านเป็นเศรษฐีอยู่แล้วนะครับราคาของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 เนี่ยราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 300,000 บาทเลยนะครับสำหรับสภาพสวยๆและไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ผมพูดตามตรงความหายากนี่คือหายากมากเพราะว่า เท่าที่ผมเคยเห็นนะเหรียญเนี้ยเท่าที่เคยเห็นก็คือในการประมูลนะครับในการประมูลของนักสะสมแล้วก็ตามพิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆนะครับหรือนักสะสมที่รวยมากๆจะมีเหรียญนี้นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่บอกตามตรงว่าเหรียญ1บาทปี 2493 เนี่ย ติด1ใน10เหรียญที่หายากที่สุดนะครับเพราะว่าราคาเหรียญนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 300,000 บาทเรียกได้ว่าแพงมากๆนะครับเหรียญนี้นี่แพงสุดๆไปเลยเพราะว่า มีความหายากเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยส่วนตัวเคยเห็นแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับและที่เหลือก็คือจะเห็นจากในหนังสือและข้อมูลอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับผมเชื่อว่าถ้าลงคลิปนี้ไปเนี่ยจะต้องมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมมีหนูมีฉันมีบางคนอุ้ยมีเยอะแยะดูดีๆนะครับอันนี้คือเหรียญ1บาทปี 2493 นะครับไม่ใช่เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500 นะครับดูดีๆนะครับสังเกตดีๆก่อนบอกว่ามีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโป๊ะนะครับ <laughs> เพราะว่า เหรียญนี้เนี่ย1บาท2493เหรียญนี้ที่แพงนะครับราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆวิ้งๆเลยนะครับแต่หลายคนจะชอบสับสนกับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500 เพราะว่าเหมือนกันทุกจุดเลยยกเว้นตรงข้างล่างนะครับ ตรงคำว่าพ.ศ.นะครับด้านหน้าก็เหมือนกันด้านหลังก็เหมือนกันแต่จะต่างกันตรงคำว่าพ.ศ.เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่าพ.ศ.นะครับ ตรงพ.ศ.เนี่ยถ้าเป็นของ2493อันเนี้ยมีราคาหลายแสนบาทถ้าแท้นะครับย้ำนะครับต้องแท้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของพ.ศ. 2500 เนี่ยก็ราคายังไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหรียญ1บาท 2,500 มีเยอะครับและเหรียญอื่นๆปี 2493 ก็ราคายังไม่ค่อยแพงมากนะครับราคายังไม่ใช่หลักแสนนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญที่มีราคาหลักแสนเหรียญแรกก็คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 นั่นเองนะครับต่อไปครับเหรียญที่2นะครับนั่นก็คือเหรียญ5บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2524 ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคลิปนี้ออกไปจะต้องพูดอีกเหมือนเดิมว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสังเกตดีๆนะครับ เหรียญ5บาทคุดเฉียงเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่3ปีพ.ศ.นั่นก็คือปี 2520 ปี 2522 แล้วก็ปี 2524 นะครับเหรียญ5บาทคุดเฉียงจะมีทั้งหมด3ปีแต่ปีที่แพงราคาหลายแสนบาทมีอยู่เพียงแค่ปีเดียวนะครับนั่นก็คือของปีพ.ศ. 2524 เท่านั้นนะครับปี 2520 กับปี 2522 ราคาถูกครับผมมีเยอะมากๆผมมีแบบ เป็นหลายร้อยเหรียญนะครับใครมีใครสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้นะครับเพราะว่าเหรียญ5บาทคุดเฉียงปี 2520 กับปี 2522 เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับใครสนใจสั่งซื้อหรือสั่งไปเช่าบูชาได้หมดเลยนะครับไม่ได้ขายแพงนะครับบางคนขายเป็นพันเป็นหมื่นไม่ต้องนะครับทางร้านเมตตามหามงคลมีของปี 2520 และปี 2522 ในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะครับแต่ที่แพงคือเหรียญ5บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2524 ปีเดียวเท่านั้นนะครับเขาเชื่อกันนะครับในวงการนักสะสมคาดกันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับซึ่งเมื่อเป็นเหรียญตัวอย่างเนี่ยก็มีความหายากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเหรียญ5บาทคุดเฉียงปี 24 เนี่ย ผมก็เคยเห็นแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ นอกจาก งานประมูลหรือว่าพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่ในหนังสือนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2524 นะครับ เพื่อนๆดูง่ายๆครับ ด้านหน้าด้านหลังของทั้ง 3 ปีจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ 20 22 หรือ 24 นะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงคุดเฉียงครับ คือถ้าเป็นของ 2520 กับ 2522 อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาประมาณหลัก 10 หลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นของ 2524 ถ้าเป็นของ 2524 เนี่ย อันนี้แพงนะครับ 2524 นะครับ เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ 5 บาทคุดเฉียง 2524 ถ้าแบบนี้เคยเห็นนะครับ เห็นมีรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังนะว่า เหรียญเนี้ยราคาถ้า สวยๆเลยนะ ประมาณถึง 500,000 บาทนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากมากๆนะครับ สุดท้ายครับเหรียญที่ 3 ครับ เหรียญที่หายากไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็มีความแพงมากๆ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 นะครับ เหรียญนี้ทำไมแพงบอกก่อนเลยนะครับ เหตุผลที่เหรียญนี้แพง เพราะว่าเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 100 เหรียญในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ เหตุผลที่เหรียญนี้แพงเนี่ย เพราะเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 100 เหรียญเท่านั้น โดยปกติเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเนี่ยจะมีการผลิตสูงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณหลักล้านเหรียญแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหรียญ10 บาทปี 2533 เนี่ยเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 100 เหรียญเท่านั้น เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่หายากที่สุดในบรรดาเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีนะครับ หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2533 แท้ๆนะครับ ย้ำนะครับ แท้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา 37 เจียหางแล้วมาอ้างว่าแท้ไม่ใช่นะครับ ถ้า 37 เจียหางเนี่ยเห็นค่อนข้างบ่อยครับ บางคนบอกว่าได้มาจากเงินทอนที่นั่นที่นี่บ้าง บางคนไปเจียหางมาแล้วบอกได้มามั่ง เราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำหรือใครเป็น คนที่ได้มาจากตามตลาดจริงๆนะครับ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแท้เนี่ยเหรียญ10 บาทปี 2533 ถ้าแท้เหรียญนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆ แต่พูดกันตามตรงว่าที่ผมเคยเห็นแท้เนี่ยก็มีแค่ประมาณ 2-3 ที่เท่านั้นเองนะครับ ที่แรกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นงานประมูลนักสะสม โอ้ยอันนี้นี่แพงแน่นอนครับ ราคาก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ ที่ 2 ก็คือพิพิธภัณฑ์ นะครับพิพิธภัณฑ์นี่ก็แท้อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายครับอันดับที่3ครับก็คือนักสะสมผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็ราคาก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับซึ่งแพงมากๆเหรียญ10 บาทปี 2533 เนี่ยถ้าแท้บอกคำเดียวว่าแพงมากนะครับราคาสวยๆไม่ผ่านการใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทคือใครมีนี่เป็นเศรษฐีไปเลยนะครับยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1เอ้ยไม่ใช่ยิ่งกว่าถูกรางวัลทั่วไปซะอีกนะครับขออภัยพูดผิดนะครับรางวัลที่1มัน6ล้านนะครับยิ่งกว่าถูกรางวัลทั่วๆไปซะอีกนะครับยิ่งกว่าถูกรางวัล2ตัว3ตัวท้ายซะอีกถือว่าเหรียญ10 บาทปี 2533 ถ้าแท้นะครับราคาแพงมากๆโดยส่วนตัวนอกจากที่ พูดไป3เหตุผลข้างต้นก็ยังไม่เห็นแท้สักทีนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเจียหางกันมานะครับบอกพี่ดูให้หน่อยก็ส่วนใหญ่ก็เลข3ตัวหลังดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่เจียมาค่อนข้างเยอะบางทีขัดกันมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ทั้ง3เหรียญนี้นะครับมูลค่ารวมกันเนี่ยก็ราคาหลักล้านเลยนะสำหรับสภาพสวยๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็บอกไปแล้วนะครับทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลายแสนซึ่งทั้ง3เหรียญรวมกันเนี่ยมูลค่าสูงถึงหลักล้านนะครับดังนั้นถ้าใครมีเนี่ยโอ้โหเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สบายเลยนะครับก็ คลิปนี้ก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครอยากขายอะไรให้ผมเนี่ยก็ส่งรูปมาทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ